สวัสดีทุกท่านด้วยนะ และนี่ก็รายการ SG castgamingTV และวันนี้เราก็จะมาลองใช้เสียง OK Google นะครับ อันนี้เป็นการใช้ครั้งแรกของผมนะไปดูใน YouTube นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงครับ ผมแค่ไปเห็นรูปใน YouTube ยังไม่ได้ดูคลิปเขาครับ
โอเคฟังให้ดี
แล้วก็คิดว่าอยากทำลง YouTube นะครับเรามาลองกันเลย
ฉันจะแกล้งเบี่ยงเบนความสนใจ จากนั้นพวกนายก็
OK Google เปิด เออ ไม่รู้ดิ
พวกเขาเราจะเอาพลาสติกพันโถส้วมไว้เข้าท่าดี สคิปส์กับไฮไฟล่ะ เรามีโบโลน่าหมดอายุ ลูกผิดกฎหมายกับแขนอีกสามข้าง
What the fuck?
เราต้องรับมือกับมืออาชีพ ฉะนั้นจงตื่นตัวเอาไว้ ทีนี้ก็ออกไปลุยกับพวกมัน
ไม่รู้ว่าเอาใหม่กำกำกำกดผิดโอเค เอาใหม่ครับ
โอเคเบนสัน ได้ยินว่ามัสแมนเลิกแกล้งคนแล้ว ช่างน่า
อืม
เลยนะ จัดการพวกมันเลย
โอเค Google
กลับเข้าโรงรถ
ชิป
ไฮไฟกับฉันจะออกไปล่อเจ้าพวกนั้นเอง
ยังไงล่ะนี่
ตามมัสแมนกลับมาเถอะนะ พวกมันอยู่ที่นั่น
เราลองสั่งว่าโอเค Google แล้วก็ทำอะไรอย่างนะครับ
มอริคายกับริกบี้ไปที่สวนของพวกนั้นแล้วเข้าประจำที่
อืม
ฉันจะโทรบอกพวกนายอีกที ว่าแต่นายจะทำอะไรอ่ะ ฉันจะไปตามมัสแมนกลับมา
เปิดเลยดีวะ โอเค โอเค Google โปเกมอน อาจจะ
มัสแมนสวนคู่แข่งแกล้ง
เอาไหมครับ
เราต้องการนาย หาผิดคนแล้ว
โอเค Google เปิดโปเกมอน
สวนจะถูกทำลาย
ง้อโปเกมอน ได้ด้วย
และจะปล่อยให้พวกนั้นทำลาย
นี่โปเกมอน
ฉันเกือบจะฆ่าคนนะ แต่สวนมันแค่ที่ดิน นายจะเอามันคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ชีวิตคน
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอเค Google อย่าลืมกดซับด้วยนะ